ประวัติหรือ Bio คืออะไร ประวัติและ Bio ก็คือการอธิบายว่าเราเป็นใครมาทำอะไรใน TikTok เราต้องการให้ผู้ชมทราบว่าเราอยู่ในฐานะอะไร หรือที่เขาเรียกว่า ซี ที เอ Call to Action นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเข้าไปแก้ประวัติได้ที่ไหน ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะพาไปดูค่ะ
อันนี้เป็นช่องหนึ่งของพี่เดือนนะคะ เราเข้ามาที่แก้ไขโปรไฟล์เลยค่ะ จิ้มเข้ามา แล้วก็เข้ามามันจะมีตรงที่กรอกประวัตินะคะ ตรงนี้ เราก็เข้าไปไล่ทำทีละข้อนะคะ กรอกประวัติค่ะ เราสามารถเพิ่มช่องทางการติดต่ออื่นที่เขาให้ใส่ได้นะคะ เราไล่ทำได้หมดเลยค่ะ ลองไปดูกัน สำหรับคำอธิบายช่องจะใส่ได้ แปดสิบ อักษรเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อย เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ
เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ไหมคะ ถ้าทำตามยังไม่ได้ ก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดไปนะคะ หรือมีคำถามก็พิมพ์คำถามไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนจะหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ